เริ่มคั่วไส้ไว้แล้วเพื่อนๆนี่ป้าใส่ไอ้เนื้อด้วยนะเพราะว่าของเรามันเยอะนี่น้ำกระจาดนะ ทำเสร็จแล้วนี่แป้งจะไปผสมบ้านของคุณน้อง จะเริ่มผัดเครื่องก่อนค่ะ ก็ทอดเต้าหู้ทอดทุกอย่างผัดทุกอย่างแล้วก็จะผสมกันแล้วเพื่อนๆ ใส่ถั่วผสมกันลงไปเลย เสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆป้าเอาความสวยงามให้ก่อนนะ เดี๋ยวแป้งยวนนะคะเพื่อนๆแต่กระทะเรา ไม่ใช่กระทะบ้านเรามันเลยไม่กรอบ
เย่าเมออะไรอยู่ ซูฟูเหรินมาแล้ว เอาซุปถ้วยนี้ไปส่งให้คุณนาย
ป้าหมักแป้งไว้คืนหนึ่งเลยค่ะ กรอบดีเพื่อนๆถ้า กรอบเพื่อนๆฟังเสียงนะคะ
Skadegörelse enkla stölder. Den har en mycket stark lokal anknytning. Svensk brottslighet.
กำจัดใครก็ทำได้สิ ค่อยมาสำนึกผิดมาละอายใจ
ห่อแป้งยวนป้าทำสองแบบ แบบห่อแล้วก็แบบแผ่นค่ะ นี่นะ จะแบบทอดกรอบกรอบเพื่อนๆ ทำแบบทอดด้วยค่ะสีสันสวยงาม ไอ้ฝรั่งเขาไม่กินหรอกมีแต่ป้ากินนี่ คนกินป้าเคยกินที่สกลนครอร่อยอร่อยค่ะ อาหารเช้าขนมเบื้องยวนค่ะ ที่ทำเมื่อวานพ่อใหญ่ชอบแต่ไม่กรอบ ไม่กรอบมากเดี๋ยวป้าจะทำใหม่ฟังเสียงนะคะเพื่อนๆ
Boavdelningen kan väl inte förebygga några brott. Men allt detta sammantaget gör att det